ท่านประโยคาไวจรทั้งหลายสำหรับวันนี้เวลานี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีลพากันสมาทานประกรรมฐานแล้วต่อจากนี้ไปขอบรรดาท่านทั้งหลายตั้งใจสนับคำแนะนำในการเจริญประกรรมฐานโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งวันนี้ เป็นวันสรุปของพระสกิทาคามีความจริงเยว่าสรุปธรรมโสดาบันในสกิทาคามีก็ได้เมื่อถ้าพูดก็ตามส่วนแล้วผมก็ไม่น่าจะพูดยาวมาถึงเพียงนี้น่าจะพูดเพียงสั้นๆก็สามารถจะปฏิบัติกันได้แต่ถ้าว่าที่ต้องพูดยาวก็เผื่อไว้ แต่สำหรับท่านที่มีกำลังใจหรือบรารมีเป็นอุคติตนยูก็คงจะลำคาญถ้าพูดกันเยืนยา่าเยืนเยอะนานเกินไปสำหรับท่านที่มีกำลังใจเป็นวิป,วปจิตตนยูอย่างนี้ก็เห็นว่าจะพอรับฟังได้เพราะต้องการความคำอธิบายสำหรับท่านที่มีนิสัยเป็นเนยยะ ก็จะรู้สึกว่าสูงเกินไปหน่อยเพราะว่าเนยยะนี่ไม่สามารถจะเป็นพระอรียเจ้าได้อยาได้ก็แต่เพียงว่าเข้าถึงไตรสรณาคมก็ยังดีสําหรับท่านที่เป็นประทะประมะจะํำคาญมากเพราะบุคคลประเภทนี้ตายแล้วต้องลงนรกทางที่จะเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรมเป็นนิพพานไม่ได้ เพราะว่ามีนิสัยมาจากสัตว์ในอบายูมิมนี่คนนี่พระพุทธเจ้าแบ่งออาเป็นสี่พวกที่ท่านแบ่งนั้นไม่ได้แบ่งเองแบ่งด้วยานาจสัพพัญูว,วิสัยคือรู้เองว่าอุคติตัญยูมีบาร,รมีมากคือปัญญาดีพูดแต่เพียงหัวข้อก็เข้าใจวิปติตัโยูต้องอธิบายแต่พูดย่อไม่เข้าใจ เนยะจะสอนแบบไหนก็ตามจะเป็นพระอริยเจ้าไม่ได้จะได้แค่ใจสนาคมสำหรับปะทะปประมะนีโพตากระทรหูหทะสอนยังไงก็ดีไม่ได้ <c oughs> เพราะว่ามีความรู้สึกตัวอยู่เสมอว่าตัวเป็นคนฉลาดนั่นก็คือความโง่บัดซบที่ช่วยเหลืออะไรไม่ได้เลย สำหรับต่อแตกนี้ไปเขาขอเตือน่านไว้สกนิดหนึ่งสิ่งที่เตือนนี้มีความสำคัญนึ่งก็คือการที่จะก้าวเข้าไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้าจะต้องมีกำลังฌานเป็นปกติคำว่าฌานทีาเคยพูดมาแล้วก็คือชินชินต่อรมที่เราต้องการจะละ ชินกับรมที่เราต้องการตัดให้ใจมันจับอยู่อย่างนั้นจนชินโดยเฉพาะอย่างยิ่งชินอยู่ในอนาปานุสติกรรมฐานเพราะว่าเวลานี้เราพูดกันถึงหมดอนาปาชินออยู่ในนนาปาปุสติกรรมฐานท่านจะปฏิบัติกรรมฐานหมดใดก็าตามถ้ากำลังใจของท่านไม่ชิน,นอนาปานุสติกรรมฐาน ผมก็ขอบอกได้ว่าโอกาสที่ท่านจะทรงชานแม้แต่ชานโลกีมันก็ไม่มีอารมณ์ใดที่เป็นอกุศลแย้มันก็ไมายุ่งกับใจใจรักษาอยู่เฉพาะอารมณ์ของลมให้ใจเข้าออกเป็นปกติถ้าภาวนานด้วยกองไหนล่ะ เราชอบพุทธาน,นุสติกรรมฐานเราก็ใช้พุทธาน,นุสติกรรมฐานเป็นปกติแล้วก็ใช้อารมณ์พิจรารณาตามอารมณ์ที่เราต้องการตัดการทรงอา,าปานุสติก็ดีพุทธานุสติกรรมฐานก็ด,นนกกดีเป็นการทรงาอารมณ์ใจให้มีกําลังที่เรียกว่าชานคือหมายความว่าเราจะไม่ยอมให้จิตของเราว่างจากความดี เมื่อจิตมันไม่ว่างจากความดีความชั่วมันก็เข้าไม่ได้ที่ใจของเรายังชั่วก็เพราะว่าจิตไม่เปิดโอกาสให้ความชั่วเข้ามายุ่งกับใจเรื่องของชาวบ,บ้านอื่นใดอย่าไปยุ่งทั้งวันทั้งคืนจงยุ่งอยู่แต่รมใจของเราโดยเฉพาะนิสสมะ <c oughs> นิสสมกระนังสยโย แม่พระท,ทัเจ้าสนัดว่าจงใคร่โคลนเสียก่อนแล้วจึงทำและจึงพูดจะทำก็ดีจะพูดก็ดีใคร่โครนเสียก่อนว่าควนหรือไม่ควรอันนี้ในสำนักของเรายังมีอยู่ที่ประเภทปากไม่มีโหโรต์นี่ยังมีเขาได้โปรดยับยั้งชั่งใจเสียรู้สึกตัวว่าเวลานี้เราเป็นสมณะ คำว่าสมณะแปลว่าผู้มีความชั่วลอยทิ้งไปแล้วหรือว่าแปลว่าเป็นผู้สงบคือสงบจากความชั่วไอปากชั่วทําชั่วคิดชั่วนั้นเลิกกันอยู่ในความสงบสง,บสงัด <c oughs> ตอนนี้ก็มาพูดกันถึงสรุปวันนี้จะพูดถึงโมหะของสกิทาคามี ถ้าตัดทั้งเข้าถึงโมหงสกิทาคามีก็เป็นพระสกิทาคามีผลแต่ว่าจะเป็นผลแล้วไม่เป็นผลนั่นผมก็ไม่ทราบแต่ผมคิดจริงๆตามความรู้สึกของผมว่าขั้นพระสดาสีทาคานี้ไม่มีอะไรยากสำหรับคนเอาจริงคนเอาจริงนี้ไม่มีอะไรยาก ไม่ต้องใช้การเวลาอะไรเลยเพราะว่าถ้าเรารักษาสินสองรอยี่สิบเจ็ดสิขาบทครบทนอันนี้มันหนักพออยู่แล้วเราแบกกำลังใจของเราพอและโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งเราฟังกันมาทุกวันเฉพาะธรรมะเราระเบียบปีไหนนั่นการที่ให้ฟังในใครฟังเพื่อทำกำลังใจให้เป็นพระอริยเจ้า แต่ถ้าว่าพอเปิดเสียงธรรมะก็ดีเปิดเสียงสมาทานก็ดีเราก็ใจไปจดจ่ออยู่อย่างอื่นนั่นเป็นความเลวของเราไม่ใชกไม่ใช่ความเลวของระพศาสนาเป็นว่าต่อที่นี้ไปฟังกันฟังแล้วก็คิดโมหแะแปลว่าความหลง <c oughs> แต่ว่าผมขอแปลว่าโมหะแปลว่าความโง่ใครเขาจะว่าผมแปลผิดก็ช่างถ้าคนไม่โง่มันจะหลงไปได้ยังไงคนที่เขาจะหลาดเนี่ยเขาต้องพิจรารณาแม้แต่ทางเดินเราเคยเดินมาจากทางไหนเลี้ยวทางไหนเขาต้องสังเกตไว้ท่นนี้สำหรับนักปฏิบัติสกรรมฐานอารมณ์ใดที่มันเป็นความชั่วเรารู้อยู่แล้ว อารมณ์ใดที่มันเป็นความดีเรารู้อยู่แล้วถ้าเรายังหลงทําความชั่วอยู่แล้วก็ตอบว่าผมไม่รู้เลยการกระทําอย่างนี้ผมไม่รู้ว่าผิดนั่นมันชั่วอย่างสาหัสโดยเฉพาะอย่างยิ่งฟังคําสอนกันทุกวันแล้วยังชั่วอยู่อีกและจะมีคําว่าดีตรงไหนนี่คนที่มีโมหะที่มันแปลว่าโง่ก็เพราะ้ตัวนี้แหละ มันโง่มันเจียงหลงถ้าไม่โง่ไม่หลงโมหะไม่ต้องอธิบายกันมากถอยหลังกลับไปเลยเป็นปฏิโลมเราเก้าวเข้ามาในความเป็นพระอริยเจ้าสำหรับพระสีธาคามมีมีอะไรหนึ่งมันเท่าความรักในระหว่างเพศสองมันเท่าความโลภในรับทรัพย์สิน <c oughs> สา,สามมันเท่าความโกรธความพยายบาัตรสี่มันเท่าความหลงนี่สำหรับนักปราชญ์เขาเห่หก็อาจจะหาว่าไอ้ผมนี่มันก็ยิ่งโง่ได้ยำมาเพราะไอ้ความรักกับความโลภมันเป็นตัวเดียวกันแต่ที่ผมแยกก็แยกกันความเข้าใจผิดของพวกท่านเราก็มานั่งคิดทำให้เราม,มันชินสิ จับอนาปานุสติกรรมฐานกับพุทธานุสติกนุนรูสติกรรมฐานให้ใจมันสบายเราทำกันนี่ทำเพื่อใจสบายแต่ว่าทั้งสองอย่างนั่นจับเฉยๆเป็นใจสบายในด้านของสมถภาวนาตอนนี้เราเอามาสบายกันในด้านวิปัสสนาภาวนาด้วย เพราะว่าสบายในขั้นสมถะภาวนามาสบายเดี๋ยวเดียวพอเดี๋ยวมันก็เลิกสบายมาสบายกันในขั้นมิปัสนาภาวนาเราไปนั่งไล่เบยนิดหนึ่งว่าพระโสดากักศีทาคานี่พระพุทธเจ้าท่านว่ายังไงมีอารมณ์ใจเป็นอะไรบ้างท่านบอกว่าพระโสดากักศีทาคามีเป็นผู้ทรงอธิสิน คือมีศีลมั่นคงมีสมาธิพอสมควไม่หนักแล้วก็มีวิปัสสนาญาณเขาขอโทษมีปัญญาเล็กน้อยจำใไม่ดีนะมีความมั่นคงในศีลมีสมาธิพอสมควรใช่หไหมมีปัญญาเล็กน้อยนี่ยังไม่มาก ถ้าผมจะพูดเสียนิดหนึ่งท่านอยหาว่าฟุ้งก็ตามใจผมขอพูดว่าทานนักบวชที่เป็นสมณะจริงๆพร,ระสนดากับสีขากอนาคาอารมณ์สมัยกาเนี้ยก็ถือว่าเป็นอารมณ์เด็กเล่นทำไมจึงว่าอย่างนั้นเพราะเราบวชหรือว่าเป็นบารสุบาสิกาเรามุ่งมั่นอยู่ในศีลแล้ว ถ้าเรามีศีลเป็นศีลานุสติกรรมฐานจนกระทั่งเป็นอารมณ์ฌานนึกถึงความตายเป็นอารมณ์มีความนิยมนิพพานเป็นปัจจัยวิที่ไปเท่านี้ก็หมดเรื่องไม่เห็นมีอะไรเอ้ตัวรักในเพศตัวโลภตัวโกรธตัวหลงมันจะมายัางไงมันมาไม่ได้ พราใจเรามีความมั่นคงในรมของสมาธิในพุทานุสติในศีลานุสติในมรณา,านุสติในอุปสมานุสติแล้วตัวความชั่วมันจะไหลเข้ามาถึงใจได้ยังไงมาคุยกันต่อไปสักนิดหนึ่งโมหะแตกความหลงหลงตรงไหนหลงคิดว่าเราจะไม่แก่ หลงคิดว่าเราจะไม่ป่วยหลงคิดว่าเราจะไม่ตายเอาตรงนี้กันก่อนท่านี้เราคิดหรือเปล่าว่าเราจะต้องแก่เราจะต้องป่วยเราจะต้องตายเราจะต้องพัพลาเจ้าจของรักของชอบใจคิดไปมองหรือเปล่าสังเกตโดยดีนะครับ ถ้าคนที่เขาคิดอย่างนี้แล้วก็คนนั้นเขาทำแต่ความดีเนเขาไม่ไปยุ่งกับกิการคนอื่นใครจะดีจะชั่วช่างเขาเขาจะคุมเฉพาะกำลังใจของเขาโดยเฉพาะว่าเขาลืมส่วนนี้แล้วหรือยังตอนนี้ถ้าเขาไม่ลืมเขาไม่ลืมเขาก็หันไปคว้าความดี ว่ารูปก็ดีเสียงก็ดีกลิ่งก็ดีรดน้ก็ดีสัมผัยก็ดีท่านหลายเหล่านี้มันเป็นของดีและของชั่วก็ต้องตอบได้ว่ามันเป็นของชั่วการแต่งงานของคนทุกคนเป็นผู้แสวงหาความทุกข์ทุกข์ที่มันจะพึงได้มา ที่แรกอยากแต่งงานก็ทุกเกลงว่าคนที่เรารักเขาจะไม่รักเราไอ้ตัวเกลิงตัวนี้มันเป็นตัวทุกต่อมาเมื่อแต่งงานกันแล้วก็ทุกอีกเกลงว่าคนรักจะนอกใจเกรงว่าจะไม่มีกินไม่มีใช้ต้องประกอบกายงานมากขึ้นเ,เหน็ดเหนื่อยมากขึ้นนันก็ทุก ต่อมาถ้ามีลูกมีเต้าขึ้นมาเรื่องความสบายมันเกิดจะมีลูกตรงไหนกินก็ไม่สบายนอนก็ไม่สบายการเลี้ยงลูกมันง่ายนะคือต้องแบกภาระหนักนี่มันก็เป็นอาการของความทุกข์นี่การต้องการครองคู่จะมีประโยชน์อะไรสำหรับคนฉลาด มีคนโง่เท่านั้นที่ต้องการเป็นคนมีเขามีคู่ครองเพราะว่าทุกที่มันมีอยู่ชาวบ,บ้านเขาทุกข์ให้เห็นทำไมเราจะไม่คิดไอ้ตัวไม่คิดนี่มันตัวโง่เราก็คิดตัดตัวความปรารถนาในรูปเสียงที่เราจะสัมผัสว่ามันเป็นของไม่จรังอย่างยืนเท่านี้เอง เอาปัญญาไปพิจารณาหาความเป็นจริงให้มันบรรเทาความรักในเพศผมยังไม่ถือว่าตัดแต่ทั้งหมดมันตัดไม่มากตัดเบาๆเห็นว่าการแต่งงานการมีคู่ครองเป็นภัยรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสอร่อยสัมผัสระหว่างเพศเป็นภัยใหญ่สำหรับเรา เป็นปัจจัยของความทุกข์ผมจะไม่อธิบายอะไให้มากตอนนี้มันเป็นตอนสรุปถ้าจิตคิดได้อย่างนี้สนแสดงว่าฉันเริ่มฉลาดแล้วเริ่มฉลาดนะผมไม่ถือว่าฉลาดเต็มร้อยเปอร์เซ็นเริ่มฉลาดมาถึงตอนความโลภความโลภโมโทสันในทรัพย์สินอยากจะถามจริงๆเถอะ เคยเห็นคนที่เขาตายไปแล้วเนี่ยเขาแบกอะไรไปได้บ้างโลกกรรทำแบบรายการนี้ควรจะบรรเทาเพราะตั้งใจตัดเส้นเลยนะไม่ใช่อะไรไม่ใช่บรรเทาอย่างเดียวตั้งใจตัดแต่แรงมันไม่มากตัดไม่หมดมันก็ขาดไปบ้างมันเหลือยู่บ้างเหลือเบาๆตัดลงไปน้อยเบาน้อยตัดมากเบามากนี่มันเบากับตรงไหน ก็เบากรนีตรงที่เราตัดได้โลภะความโลภแต่เกเยตกายกเกือบตายตายแล้วแบกอ,อะไรไปไม่ได้ความมีลาบเกิดขึ้นลาบมาเท่าไรเราก็แก่ลงไปทุกวันมีลาบลาบมาเท่าไรมีทรัพมาเทาไรแล้วก็เจ็บปวดกับเขาเป็นเรามีความร่ำโรยเท่าไรเราก็ตายเป็น เรามีความร่ำรวยเท่าไรแล้วก็พัดผ่าจากของรักของชอบใจเป็นมันดีตรงไหนความรวยมันต้องมีสำหรับคารวะเราไม่ถือถือว่าใจโจงยาติดมันคิดที่เพิ่งว่าเราหามันได้สักวันหนึ่งมันก็ต้องหมดไปถ้ามันหมดไปแล้วถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาจะหมดเพราะการจับใจใช้ซ้อยเองก็ดี หมดเพราะว่าโจรปล้นหมดเพราะไฟไหม้หมดเพดาราะลมพัดสลายตัวหมดเพราะน้ํนาท่วมถ้ามันหมดเพราะเหตุเกินวิสัยที่เราจะป้องกันได้เราก็ตามใจมันถือว่าหมดไปแล้วก็แล้วไปไม่ใช่มีสมบัติแล้วก็โยนทิ้งนั่นใช้ไม่ได้ไม่งโ่จัดมีไว้ยังใช้อยู่แต่ว่ามีความรู้ว่าเรากับมันจะต้องจากกัน มันจากไปก่อนเราเราก็ไม่หนักใจเราจากไปก่อนมันเราก็ไม่หนักใจถือว่าผลบัติของโลกราแบกไปไม่ได้แม้แต่ร่างกายของเราก็ยังแบกไปไม่ได้ใจมันก็สบายให้จิตมันชินอย่างนี้มาถึงได,ด้ความโกรธความโกรธเพราะว่โผลเยินเยอะอมันมนเรื่องเมตตาเพราะแล้วก็วกระสินสส ความจริงเราก็คิดกันแบบง่ายๆว่าคนที่เก่งนะ่ะตายแล้วไม่ตายนักรบที่เก่งกล้ายอย่างสมเด็จพระนเรศวรมหารรา่ก็ดีพระเจ้าตากสินก็ดีพระพุทยธยอดฟ้าจุฬาโลกก็ดีสมเด็จพระรุชวังบวรก็ดีที่เรายังพอจะจําชื่อท่านได้เวลานี้ท่านนหลายเหล่านั้นมีชีวิตอยู่หรือเปล่า แม้แต่กระดูกเราก็จะหาไม่ได้นี่คนเก่งที่ฆ่าเขาตายได้ทั้งหมดแต่ตัวเองก็ตายเหมือนกันไม่สามารถจะทรงความเก่งไว้ได้แต่ว่าท่านนันหลายที่กล่าวมานั้นท่านเก่งในฐานะที่ว่าท่านสร้างความสุขให้กับพวกชนที่อยู่ภายในอำนาจที่ท่านปกครองเป็นความดีของท่าน แต่ว่าผมไม่ได้ตำหนิท่านแต่ถ้าว่าให้จำไม่ว่าจะเก่งสักเท่าไรก็ตายก็ตามเราก็ตายนั้นเชื่อชว่าคนเก่งตายที่เขาเก่งดีรับสาทรัพย์รักสาสินไม่น่าตำหนิสมัยพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าอยู่ในบ้านในเมืองเขาพระเจ้าประเสรนาทีกโกศลเมื่อศึกมาไปชิดติพระนครพระเจ้าประเสรนาทีกโกศลก็ไปรบฆ่าศึก เมื่อโลกชนะกลับมาแล้วก็เข้ามาฟังเทศบอกพระธเจ้าอันนั้นเรียกเขาเก่งดีตามวิธีการของโลกก็ต้องเก่งตามนั้นไม่ใช่มางอมืองอเท้านั่งนั่งอยู่ให้คำว่ากระทืบเล่นเนี่ยผมไม่เห็นด้วยถ้าผมเองนี่ยเห็นจะไม่ไหวถ้ามีแรงในกระทืบผมเฉยๆไม่ได้หรอกเพราะเพราะผมปฏิญาณตนมาแล้วเนี่ยผมเนี่ยเกิดไม่คนกระทืบเล่น ถ้าแต่วงแก่แบบนี้ก็คงสู้ใครไม่ได้เป็นอนุวาตนี่เราพูดในใจธรรมดาแต่ถ้าว่าเราจะมาน,นัง่งคิดโกรธคิดเกลียดชาวบ้านว่าเราก็จะเป็นศัตรูคนนั้นเราเป็นศัตรูคนนี้มันจะมีประโยชน์อะไรใจเราคิดไว้กลางเสมอว่าเราจะไม่เป็นศัตรูของใครคนเราคิดเราคิดประสุร้ายเขาหรือไม่ประสุร้ายเขาเขาก็ตาย ไอ้คนที่มันทําให้เราโกรธเนี่ยมันเป็นเรื่องของคนโง่คนโง่เท่านั้นที่สร้างความไม่เป็นมิตรจับคนอื่นเพราะว่าถ้าเรามีศัตรูเราโกรธเขาเราก็มีแต่วความเร่าร้อนเราไม่โกรธซะเลยดีกว่าคนที่ไม่โกรธเลยนี่ถ้าใครคิดประทุษร้ายคนนั้นย่อมถึงความพินาศทุกราย โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านเนื่องในความอากตันอยไม่รู้คนคนแล้วก็เร็วเหลือเกินจะเห็นอย่างพระเทวทัตเถาะเหินเดินอากาศได้มีฤทธิ์มีเดชมีปัญญาอาศัยความโลภในความเป็นใหญ,ญ่ความโกรธในพระพุทธเจ้าที่ไม่มอบหมายความเป็นใหญ่ให้สองตัวนี้ฆ่าคนชั่วในที่สุดพระเทวทัตก็หมดฤทธิ์หมดเดชหมดอำนาจ หมดความเคารพนับถือในบุคคลทั้งหลายและผลสุดท้ายพระเทวทัตก็ลงอเวจีไปเป็นไรว่าความโกรธมันเผาผลาญใจไม่มีความสุขเราจะไปโกรธมันทำไมใครเขาอยากจะโกรธก็เชิญให้เขาโกรธตามสบายเขาโกรธเรามากเท่าไรเขาตายเร็วมากเท่านั้น ว่าถ้าโกรธมากก็กินไม่ได้นอนไม่หลับมันก็ตายไปเองคนโกรธไม่มีปัญญาอย่าลืมนะครับว่าคนมีความโกรธนะไร้ปัญญาไร้ความคิดไร้ความฉลาดภาพน่ายความโกรธมันเผาผลาญสมัยที่ผมเป็นนักเทศก่อนที่จะเป็นนักเทศยังเป็นนักเรียนอยู่ครูสอนนักสอนหนาว่าเวลาเทศเนะ่อย่าไปโกรธเขานะ เยาว่าหนักว่าหนายังไงก็ตามอย่าโกรธถ,ถ้าโกรธแล้วปัญญาที่จะตอบมันไม่มีนี่เป็นความจริงฉะนั้นเราเมื่อในเมื่อเรามาพิจารณาเห็นว่าความโกรธเป็นของไม่ดีเราจะโกรธทําไมยิ้มรับกับความชั่วที่คนอื่นเขาหยิบยื่นให้เราดีเขาว่าไม่ดีแล้วก็ยิ้มเราชั่วเขาชมเราเราดีเราก็ยิ้ม ยิ้มทำไมคือยิ้มเยอะเอ้ย้ถยเจ้านี่มีอาการสามทิศสองมีจิตใจเหมือนคนธรรมดาแต่งโง่บัดซบแบบนี้จะคบอะไรมันได้ทั้งคนที่ตำหนิเราก็ดีคนที่ชมเราก็ดีเราไม่ต้องการครบหาสมาคมเว้นแต่เพียงว่าถ้าเจอหน้ากันก็โผดยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นปกติ แต่ในใจของเราจงตัดขาดจากคนนั้นคือไม่ยอมรับนับถือบุคคลนั้นเด็ดขาดถ้ามันดีแล้วมันจะติเราทําไมมันดีแล้วมันจะชมเราทําไมถ้าเขาชมตามความเป็นจริงอันนี้ก็ยอมรับแต่ก็่าเหลืองเขาว่าดีแล้วจงอย่าเหลืองถ้าเหลืองมาไรชั่วมานั้นอันนี้พระบาทสมเด็จเจ้าหัวเคยตรัส ว่าสมัยเมื่อพระองค์เป็นเด็กสมเด็จพระราชทธนีเคยชมว่าเธอทําดีพอชมแล้วเธอชี้หน้าว่าอย่าเหลืองนะวันนี้เธอทําดีฉันชมเธอว่าดีต่อไปเธอหลงดีเหลืองเธอจะชั่วนี่พระองค์ทรงตัดว่าพระองค์จําไว้เสมอว่าคําว่าดีนี่พระองค์ไม่เคยคิดคิดไว้เสมอว่าตัวยังไม่ดีเสมอ ตรงกับที่พระเจ้ากล่าวว่าอัตนาโจทยาตานางังจงกล่าวโทษโจทย์ความผิดใจของเราไว้เสมออย่าไปชมตัวดีถ้าลงบุคคลใดก็ตามถ้าทาได้อย่างนี้โมหะก็ดีมันราคะหรือว่าโลภหรือว่าโทสะหรือว่าโมหะกิเลสท,ทั้งหมดมันก็หนีเราไปหมดอาตนาโจทยาตานางังมีกิเลสไม่เหลือเวลาเลยนิดเดียวที่จะลืม จะขอพูดถึงอารมณ์ของพระสีธาคามีท่านอย่าหลงตัวเองนะอารมณ์ของพระสีธาคามีหนึ่งความรู้สึกในระหว่างเพศมีน้อยเต็มทีคำว่ามีน้อยหมายความไหลานานๆจะมีความรู้สึกนึกรักใครมาสักนิดหนึ่ง,งหรือแม้ว่าวัตถุแต่พอความรู้สึกมาแล้วมันก็สลายตัวไปใจเบาสบาย ระหวังขั้นพระสิทธาคามีจะเพิ่งนึกว่าตัวเป็นอารหันสำหรับโลภะความโลภนี่สบายมากไอ้เรื่องที่จะต้องมาโลภโมโตสันหากินโดยตัวในทางที่ไม่ถูกทำไม่มีสำหรับพระสิทธาคามีไม่แต่เกียรติกายไม่ยื้อแย่งร้างไรลาบสกการละเขาบุคคลใดไม่หาอาชีพที่ไม่สมควรเข้ามาไว้กับตัว สบายไม่มีจิตอยากจะสะสมมันไม่มีสบ,สบายๆโปรง่งความจริงสีทาคามีได้พูดไปเฉยๆคล้ายๆพระอร,าห,าระหันนะคล้ายๆกันแต่ว่ายังมีเหลือตอิดนิดๆตอนนี้มาได้ความโกรธถ,ถ้าสีทาคามียังมีกระทบกิตโกรธแต่โกรธแล้วมันหลุดเร็วให้อภัยเออช่างมันเถอะมันผิดแล้วกนแล้วกันไป เว้นไว้แต่ทํางานผิดระเบียบวินัยและผิดกฎข้อบังคับต้องลงโทษคือพระพุทธเจ้าท่านอย่างลงโทษสำหรับความหลงทะเยอทยานไม่มีในรมใจพระสี่ทางขามีคําว่าไม่มีหมายความดีกว่าปุถุชนคือไม่หลงใหญ่มีหลงกันแต่หลงเล็กไอ้หลงเล็กเป็นยังไงหลงเคลิคม้มก็จะเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ลืมว่าร่างกายจะตายอนาบ,บันดาท่านอย่างไรมองดูเวลาให้มันหมดสะแล้วนี่ขอรับตอนนี้ไปขอทุกท่านพยายามรวบรวมกำลังใจทบทวนคำสอนตั้งแต่ต้นจนถึท่งถึงปัจจุบันที่ผมกำลังสอนอยู่ถอยหน้าถอยหลังถอยหลังถอยหน้าไข้วนเป็นปกติอย่าให้อารมณ์ใจของท่านขาดจากอารมณ์อย่างนี้ ความเป็นพระสกิทาคามีจะมีกระท่านอย่างไม่ยากตอนนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัตริยใสัยกว่าจะท่านหลายเห็นว่าสมควรควรจะเลิกสอนดี